ช่วยรักษาทุกเขตทุกเพศภัย ลูกจะลากเพลงดาบเพลงมวยที่เรียนรู้ ถวายบรมครูผู้สอนให้ ช่วยมาล้างอาถรรพ์อาเพศและรวยภัย ให้สวัสดีมีชัยสถาพร เอหิมะมะมามา ครูอาจารย์ยัง วีรัชนังนะมามิหัง วะเอหิมะมะมามา ครูอาจารย์ยัง วีรัชนัง นะมามิหัง วะเอหิมะมะมามา ครูอาจารย์ยัง วีรัชนังนะมามิหัง และนี่คือการรำดาบรำมวยถวายพระบรมครูของทีมงานชนะดาบสิบกูพระจันทร์และยินดีต้อนรับท่านนายอำเภอค่ายบาง
ตัวน้อยเดียวเองนั่น ไม่อะ นี่ พ่อ
รังแกเด็กอ่ะ
อะไรนะไม่พอใจมึงลงมาดิมา ไม่ลงวะ
ไม่มีชุดแล้วดิ
ต้องอยู่ เพื่อลูกหลานของกู ไม่ใช่คนเหี้ยอย่างมึงไอ้เหี้ย ถ้ามึงอยากได้ ข้าม ประเทศไทยรวมเชื้อชาติไทยกูร้องได้เลย เออกูเปลี่ยนบัตรทันไหมเนี่ย
แล้วนี้ไปไหนอีกอ่ะ
อะไร ตั้งหลักไทย
โอ้โห เลี้ยงขันน้ำตาลโนดจ้า
ขนมโบราณดูก่อนได้นะเจ้าค่ะ แต่พี่เห็นใช่ไหมลูก
โอ้ตั้งแต่ พี่เลี้ยงเขามานี่แน่
มันดึง มันดึงขากางเกงให้หนูนั่งลง
ระวังนะ เอาออกหน่อยเห็นไหมที่ว่าลูก ล็อกคอตรงนี้แล้วแม่ล้มไปเลย
ครับ
ไม้ก็เหมือนกันนะคะสามไม้ยี่สิบ
อันนี้ก็มีขนมไข่เหี้ย ขนมหีปลา เห็นไหม